และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ทำไมผู้มั่งคั่งทั่วโลกถึงเทใจให้แบรนด์ Hermés เป็นแบรนด์ที่คลาสสิกตลอดกาล ข้อ หนึ่ง Hermés เป็นแบรนด์ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากกีฬาของผู้มั่งคั่ง ในปัจจุบัน Hermés มีพนักงานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน และมีหน้าร้านอยู่กว่า สามร้อย กว่าร้านนะคะ ดำเนินการเองถึง สองร้อยสิบ ล้าน ไม่น่าเชื่อเลยว่า Hermés นั้นถือกำเนิดมาจากกีฬาม้านะคะ โดยเริ่มจากช่างทำบังเหียนม้า ซึ่งมันก็คือเชือกที่เอาไว้บังคับม้านั่นแหละค่ะ ที่ชื่อว่า Theory Hermes จริงๆแล้ว Hermés นั้นก่อตั้งมานะคะ ไม่ได้เอาไว้ขายกระเป๋าเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เอามาทำก็คือบังเหียนม้า ทำให้ผู้มั่งคั่งจากทั่วโลกที่นิยมกีฬาม้าอยู่แล้วนะคะ สามารถต่อยอดออกมาเป็นอานม้าแล้วก็เป็นอุปกรณ์กีฬาสำหรับม้านั่นเองค่ะ ข้อ สอง คุณภาพในการผลิตชั้นเยี่ยมค่ะ กระเป๋ามีกระบวนการการผลิตที่เข้มงวดที่สุด หนังของกระเป๋าปราศจากตำหนิหรือว่าตัวฮาร์ดแวร์ไม่มีรอยขีดข่วนเลย รวมไปถึงวัสดุชั้นดีทุกชนิดที่ตัดและเย็บด้วยมือทั้งหมดนะคะ โดยหนังจะต้องเป็นเกรด เอ เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังวัว หนังนกกระจอกเทศ หนังตะกรวด หรือว่าหนังจระเข้นะคะ โดยหนังจระเข้นั้นมีความพิเศษตรงที่ถูกเลี้ยงในบ่อหินอ่อน เพื่อให้ได้ผิวที่เรียบเนียน แล้วก็ไร้รอยขีดข่วนแม้แต่นิดเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หลังจากที่เลี้ยงในบ่อหินอ่อนแล้ว ก็นำแยกไปในเลี้ยงในบ่อทีละตัวเพื่อให้จระเข้นั้นไม่กัดกันด้วยค่ะ ข้อ สาม อุปกรณ์ต่างๆของ Hermés โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระเป๋านั้นหาซื้อยากมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าสินค้าทุกชิ้นของ Hermés ใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนาน แล้วก็ยังมี waiting list ยาวเหยียดเป็นหางว่าว ซึ่งกลยุทธ์นี้ถึงไปถือว่าเป็นกลยุทธ์เด็ดของ Hermés เลย เพราะว่าทำให้ลูกค้าที่มีความต้องการนะมีความต้องการยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทำให้คนที่อยากได้แล้วก็อยากได้ซ้ำอีกนะคะ เนื่องจากว่าช็อปของ Hermés แต่ละที่นั้นในทั่วโลกนี้มีเพียงแค่ สามร้อย กว่าสาขาเท่านั้น ทำให้ลูกค้าต่อให้เป็นผู้มั่งคั่งนะคะ ก็ยังคงจะต้องจองแล้วก็รอคิว ยิ่งถ้าเป็นรุ่นพิเศษหรือว่า limited edition แล้วด้วยนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีเงินเท่านั้นนะคะ ที่จะมีความสามารถในการซื้อ เพราะว่าหาซื้อยากมากเลยค่ะ สี่ Hermés กำหนดกลุ่มลูกค้าไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะ ที่สามารถเป็นเจ้าของครอบครองกระเป๋าแบรนด์นี้ เพราะว่าคนที่ได้ครอบครองนั้นจะรู้สึกพิเศษขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ เนื่องจากว่าบรรดาสาวกหรือว่าบรรดาผู้ที่คลั่งไคล้ในแบรนด์นี้นะคะ จะต้องค่อยๆเก็บจาก accessory หรือว่าเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ จนถึงจะได้ประมาณได้ limited ได้มีโอกาสได้รับ waiting list ในการเลือกซื้อกระเป๋านะคะ ซึ่งจะทำให้การเลือกซื้อกระเป๋าแต่ละครั้งนั้น บนเงื่อนไขที่ว่า จะต้องเป็นลูกค้าประจำหรือว่าเป็นผู้ที่มีบุคลิกเหมาะสมกับกระเป๋าใบนั้นนะคะ พูดง่ายๆนะคะ เรียกว่าคนที่ brand มองเห็นว่าเหมาะสมและคู่ควรต่อการใช้ Hermés การตั้งกลุ่มเป้าหมายแบบนี้พุ่งตรงไปที่ เซเลบริตี้หรือว่าผู้มั่งคั่งระดับ A ทั้งหมดทำให้เงื่อนไขค่อนข้างเยอะ แม้แต่แฟชั่นนิสต้าบ้านเรานะคะ เวลาจะจองกันทีนะคะ ต้องจองกันข้ามปีเลยทีเดียวค่ะ ข้อ ห้า นะคะ Hermés สามารถขายต่อเพื่อเก็งกำไรได้อย่างงดงามมากเลยทีเดียวค่ะ Hermés ถือเป็น brand ที่มีมูลค่าตามกาลเวลาแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเอาซื้อมาแล้วไปขายต่อในปีถัดไปนะคะ ทุกๆใบนั้นมีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ Hermes Birkin สามารถทำกำไรได้ถึง สิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ โดยที่เราได้ทราบกันดีว่าคุณสมบัติของ Hermés นั้นเป็นวัสดุที่ทำมาจากหนังสัตว์ธรรมชาติ สินค้านั้นต้องซื้อจาก brand โดยตรง มีทั้ง Limited Edition หรือว่ารุ่นคลาสสิกนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดานักลงทุนค่ะ กระเป๋า Hermés ที่แพงที่สุดนะคะ จะเป็น Hermes Himalaya นะคะ เป็น Himalaya Birkin ทำมาจากกระเป๋าหนังจระเข้สีขาวประดับด้วยทองคำขาว สิบแปด เค หรือเพชรมากกว่า สองร้อย เม็ดนะคะ ในกระเป๋าฮิมาลายานี้แบ่งออกเป็น สาม ไซส์ ซึ่งไซส์ที่หายากที่สุดคือ สามสิบห้า เซนติเมตร เชื่อไหมคะว่าตอนที่ resale ครั้งล่าสุดปี สองพันสิบเก้า นั้นขายได้สูงสุด ห้าแสน เหรียญหรือ สิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ แป้งจะพาทุกท่านไปชมตัวที่กำหนดกลไกราคาของ Hermes นั่นก็คือหนังแต่ละชนิดที่ Hermes เลือกเอามาทำกระเป๋า อย่าลืมกดติดตามและ subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดข้อมูล Luxury Selling และ Luxury Service ต่างๆ ได้ทางช่อง YouTube Beyond Service วันนี้แป้งขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ